สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูฝนจะพามาทำผ้ากันเปื้อนนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องมาทำ pattern ก่อนนะคะ ผ้ากันเปื้อนเต็มตัวเนาะแบบน่ารักน่ารักนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะวัดจากนี่นะคะ เข้าไป5เซนนะจากกระดาษนะ กระดาษเราเอาด้านไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆกระดาษอันนี้คุณครูฝนซื้อจากร้าน100 เยนนะ30 บาทไดโซประมาณนี้นะที่ญี่ปุ่นนะคะ วัดเข้าไป5เซนค่ะ ตรงนี้วัดเข้าไป5เซนเลยจากกระดาษนี้ค่ะ เดี๋ยวเราต่อไปนะคะ เราจะมาวัดความยาว จากนี่ไปถึงนี่นะคะ ความยาวของผ้ากันเปื้อนของเรานะคะ เราจะใช้ประมาณ 75 เซนติเมตรนะคะ ใช้ 75 เนาะ วัดลงไปค่ะ วัดจากมุมนี้นะ อันนี้ 30 นะคะ ด้านยาวนะคะถึงนี้เลยค่ะ 75 เซนนะคะ 75 เซนไปนะคะ เราจะวัดช่วงอกนะ ตรงนี้อกนะคะ จากนี้มาถึงนี่นะคะ ใช้ 12.5 นะครูฝนใช้ 12.5 ถ้าใครอ้วนก็บวกเพิ่มขึ้นได้นะคะ ประมาณอีก 10 เซนก็ได้เนาะ ของครูฝนไม่ใช่ 12.5 12.5 เซนนะคะ นี่ประมาณนี้ มันก็เล็กเนาะ เล็กจัง 12.5 ถ้าใครอ้วนแล้วก็บวกอีก 10 เซนก็ได้นะคะ 10 เซนเนาะ อันนี้ไซส์ S ไซส์ M นะ เดี๋ยวเราก็ขีดลงไปนะคะ ตัวนี้ 23 นะคะ จากนี้ 12.5 เซนนะคะ จากนี้มานี่นะ แล้วเราก็วัดลงไป วัดจากนี้นะคะ จากที่เราวัด 12 เนาะ ลงไปนี่นะคะ 23 เซนนะคะ 23 นะคะ 23 จ้าปากกาติ๊กไว้ เราก็วัดตรงนี้ด้วย ตรงที่เราติ๊กนี้ว่ามันได้ 12.5 ไหม มันจะได้ตรงกันเนาะ โอเค เราก็ทำเส้นปะลงไป กระดาษมันขยับเขยื้อนไปมานิดนึงนะจ๊ะ อันนี้ทำเส้นปะให้ดูก่อนนะจ๊ะ นี่ อันนี้ 23 นะคะ จากนี่มานี่นะคะ ต่อไปเราก็จะวัดจากนี่นะคะ ตรงนี้ไปถึงนี่นะคะ 40 เซนนะคะ วัดไปค่ะ ตรงนี้ได้ 30 แล้วก็บวกอีก 10 เนาะ อีก 10 เซนก็ประมาณตรงนี้นะคะ ก็ขีดไปเลยจ้า ขีดตรงไปเลยเนาะ ขีดตรงไปแล้วก็ ตรงไปจ้า เช็คตรงนี้ด้วยว่ามันตรงกันหรือเปล่า 23 โอเค ตรงกันอยู่ 23 นี่ค่ะ เราได้จุดนี้นะ จุดไว้ ทีนี้เราก็จะขีดจากนี่ลงไปนี่นะคะ ให้มันเท่ากัน ตรงนี้ได้ 40 แล้วนะ เราก็วัดออกมาเลยนะ จากนี่มา 40 ใครจะเอาแบบทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ นี่ใช้ได้เลยเนาะ แต่คุณครูฝนจะทำ ใช้เป็นโค้งนะคะ นี่เดี๋ยวจะโค้งตรงนี้นะจ๊ะ ใครจะเอาสี่เหลี่ยมก็พอแค่นี้นะ ใช้ได้เลยเนี่ย อันนี้จะวัดจากมุมมา 16 เซนนะ 16 เซน ปากกาขีดไว้จ้า ต่อไปทำกระเป๋านะคะ เพื่อนบอกอยากขอติดกระเป๋าด้วยขอติดกระเป๋า เราจะวัดจากนี่ห่างจากนี่นะคะ8 เซนติเมตรนะคะ ห่างจากนี่มา8 เซนนะคะ ช่วงนี้ก็กะเอาเนาะ เพราะเราจะอันนี้ครูฝนจะติด2ตัวนะ แล้วก็จะวัดจากนี่นะคะ นี่มานี่8 เซนเนาะ13นะเอากว้างความกว้างของกระเป๋า13นะ13นะ13นี่ มันตรงกันหรือเปล่าเนาะ ตรงกันหรือเปล่าจ๊ะ13นะจ๊ะ วัดจากนี่ ประมาณ4 เซนนะ หรือใคร 3.5 ก็ได้ห่างจากตรงนี้นะคะ4 เซนหรือ 3.5 ก็ประมาณผิดหรือเปล่าอะไรนี้นะจ๊ะ นี่13นะคะ13เนาะได้13ปากกาขีดค่ะปากกาขีดอันนี้ครูฝนทำสีแดงเอาหมึกสีแดงทำให้ดูจะได้เห็นได้ชัดนะ เผื่อใครจะทำตามนะ ที่จริงเราจะเอาปากกาอะไรทำก็ได้นะปากกาอะไรขีดก็ได้ แล้วก็ความนี้ก็ ความยาวของกระเป๋านะคะเอา12นะ มันยาวเกินไปหรือเปล่าเนาะ เอา10แล้วกันนะครูฝนชอบแบบเล็กๆนะคะ10นะ โอ้ย12มันจะครูฝนไม่เอานะ ครูฝนเอาแค่10เซนนะเพื่อนๆ10เซน วัดลงมา10เซน นี่นะ10เซน แล้วเรา จะทำกระเป๋าโค้งนะเพราะว่า ตรงชายนี้เราทำเป็นโค้งแล้วเนาะเป็นครึ่งวงกลมนะ วัดจากนี้มานี่ก็ 1.5 นะคะวัดตรงมุมนี้นะคะ 1.5 เราจะทำโค้งนะ 1.5 ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำแพทเทิร์นกระเป๋านะคะกระดาษที่เราตัดตรงแขนตรงนั้นนะคะเหลือตรงนี้เนาะเราจะทำแพทเทิร์นกระเป๋าตรงนี้นะจ๊ะ ก็จะเอาความกว้างนะคะ วัดเอาเลยจ้ะ13นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราพับผ้าแบบนี้นะคะ โดยเอาด้านในผ้านะคะขึ้นมานะคะ โดยหันด้านนอกกับด้านนอกเข้าหากันเนาะ แล้วเราก็เอาแบบมาวางบนผ้าแบบนี้ได้เลยค่ะ มุมที่เราพับนะคะ เราจะเอาแบบวางชิดเลยนะคะ ส่วนด้านอื่นนะคะ ก็ให้เหลือเย็บด้วยนะคะ 1-2 เซนนะคะ เอาแบบวางไว้แล้วก็เอาเข็มหมุดกัดไว้นะคะ ต่อไปเราก็ตัดได้เลยค่ะ เราจะตัดเผื่อเย็บไว้นะคะ 2 เซนนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ พอตัดเสร็จนะคะ เราก็จะเอาปากกามาขีดหรือว่าชอล์กขีดหรือว่าจะเอาที่กลิ้งกลิ้งนะคะ ตัดเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะตัดผ้าซับในด้วยนะคะ เพราะว่าผ้าขาวม้ามันบางนะคะ กระเป๋าเราตัดผ้าซับในด้วยนะคะ ส่วนสายเราตัดอย่างละ2เส้นนะคะ แต่ไม่ต้องตัดผ้าซับในนะคะ เราจะเย็บกระเป๋าก่อนนะคะนำกระเป๋ามารีดนะคะ รีดตามรอยพับที่เราขีดไว้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ 4 อันนะคะ ตรงโค้งเราก็เอากรรไกรตัดปลายนิดหน่อยนะคะ เพื่อจะได้เข้าโค้งได้สวยนะคะ พอเรารีดทั้ง 4 ชิ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำผ้าด้านนอกกับด้านในนะคะ ประกบเข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาเข็มหมุดกัดไว้นะคะ กัดเรียบร้อยแล้วเราก็นำไปเย็บนะคะ ตัดผ้ากว้าง 5 ยาว 28 นะคะ เราจะเอามาทำระบายติดกระเป๋านะคะ ต่อไปนำผ้ามาพับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาเข็มหมุดกัดไว้แบบนี้นะคะ ปลายด้านหนึ่งจะเย็บติดกันอีกปลายด้านหนึ่งจะไม่เย็บนะคะ ต่อไปให้นำปากกานะคะ เราจิ้มทางที่เราเย็บติดกันนะคะ จิ้มผ้าเข้าไปแบบนี้นะคะ เราก็จะดึงด้านนอกออกมานะ พอดึงผ้าด้านนอกออกมาแล้วเราก็พับอีกมุมด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็เย็บติดกันค่ะ เย็บเสร็จแล้วก็นำไปรีดนะคะ รีดเสร็จแล้วก็นำไปเย็บนะคะ เราจะไม่เย็บริมจนเกินไปนะคะ แบบนี้จะเย็บห่างๆนะคะ ครูฝนจะใช้เบอร์ 3 นะคะ เพื่อให้ดึงผ้าได้เนาะ เราจะทำเป็นระบายนะคะ เย็บเสร็จแล้วเราก็เอาเข็มหมุดนะคะสะกิดผ้านะสะกิดได้นะคะ ออกสัก2ครั้งนะคะ แล้วเราก็ดึงเส้นได้นะ ค่อยๆดึงแบบนี้ค่ะ มันจะย่นๆเข้ามานะคะ วันนี้เราจะทำระบายเยอะนะคะ เราจะติดหน้าอกแล้วก็ติดตรงชายผ้ากันเปื้อนด้วยนะคะ ทำระบายเสร็จแล้วเราก็เอาไปเย็บติดกระเป๋าได้เลยค่ะ เราจะทำระบายติดกระเป๋าทั้งสองข้างนะคะ ต่อไปเราจะเย็บสายนะคะ สายผูกคอแล้วก็สายผูกตรงข้างหลังนะคะ เราจะนำผ้ามาพับครึ่งแบบนี้แล้วก็เอาเข็มหมุดกัดไว้นะคะ พอทำเสร็จแล้วเราก็นำไปเย็บนะคะ เราจะเย็บปลายด้านหนึ่งนะคะ อีกปลายด้านหนึ่งเราจะไม่เย็บนะจ๊ะ ต่อไปเราก็นำปากกาหรือดินสอหรือไม้อะไรก็ได้นะคะ มาจิ้มปลายทางที่เราเย็บติดกันนะคะ แล้วก็แทงเข้าไปแบบนี้นะคะ เราจะเอาด้านนอกออกมานะคะ เมื่อเราเอาด้านนอกออกมาเรียบร้อยแล้วเราก็พับปลายมุมอีกด้านหนึ่งนะคะ เย็บติดกันนะคะ ทั้งหมดเสร็จแล้วเราก็นำไปรีดนะคะ รีดเสร็จแล้วเราก็นำไปเย็บนะคะ ต่อไปให้ตัดผ้ากว้าง 5 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ยาว 50 เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้เราจะทำระบายตรงหน้าอกนะคะ ที่ทำเราก็จะทำเหมือนระบายกระเป๋านะคะ เอาผ้ามาพับครึ่งแล้วก็เอาเข็มหมุดมากัดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปเย็บนะคะ ปลายด้านหนึ่งเราจะเย็บติดกันอีกปลายด้านหนึ่งจะไม่เย็บติดกันนะคะ เย็บเสร็จเราก็เอาปากกาจิ้มปลายด้านที่เย็บติดกันนะคะ ให้เอาด้านนอกออกมานะคะ เอาด้านนอกออกมาเรียบร้อยแล้วก็พับปลายอีกด้านหนึ่งแล้วก็เย็บนะคะ จากนั้นแล้วก็นำไปรีดค่ะ รีดเสร็จแล้วเราก็นำไปเย็บนะคะ เราจะใช้เบอร์ 3 นะคะ เย็บห่างๆนะจ๊ะ ต่อไปเราจะพับแล้วก็รีดตัวผ้ากันเปื้อนนะคะ ตรงโค้งเราจะเอากรรไกรมาตัดปลายนิดนึงนะจ๊ะแบบนี้นะคะ ผ้าซับในนะคะ เราก็ทำเหมือนกันกับผ้าด้านนอกเลยค่ะ ให้ตัดผ้ากว้าง 10 เซนติเมตร ยาว 300 เซนติเมตร ถ้าใครความยาวของผ้าไม่พอ ให้นำผ้าทั้ง 3 ชิ้นนะคะ มาเย็บต่อกันก่อนนะคะ พอเย็บต่อกันเสร็จแล้วเราก็นำผ้ามาพับครึ่งแบบนี้นะคะ เอาเข็มหมุดกัดไว้นะคะ เราจะทำระบายเหมือนทำระบายกระเป๋านะคะ เอาผ้าด้านนอกออกมาเรียบร้อยแล้วก็พับอีกมุมด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็เย็บติดกันค่ะ แล้วนำไปรีดนะคะ ต่อไปให้นำผ้าซับในกับผ้าด้านนอกมาประกบกันนะคะ แล้วนำสายมาใส่นะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุดกัดไว้นะคะ เราก็จะใส่สายแล้วก็ใส่ระบายนะคะ เอาเข็มหมุดกัดไว้เรียบร้อยแล้วเราก็เหนาผ้านะคะ การเหนาผ้ามันจะทำให้เย็บได้แม่นยำนะคะ สวยงามไม่ผ้าไม่ขยับเขยื้อนไปไหนนะคะ เนาผ้าเรียบร้อยแล้วก็นำไปเย็บได้นะคะ เย็บเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ